คำพ่อสอน เศรษฐกิจพอเพียง เป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป พระบรมราโชวาท พระราชทานผ่านมูลนิธิชัยพัฒนา
อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี
กศน.อำเภอเมืองพัทลุงได้น้อมนำเอา หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการใช้ในกิจกรรมการเรียนการสอน โดยให้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง ในสถานที่ปฏิบัติจริงครับโดยใช้ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของท่านผู้ใหญ่สมศักดิ์ทองใสซึ่งเป็นเครือข่ายของกศน.อำเภอเมืองนะครับ การคิดเป็น ทำให้เห็นงาน ทำเป็น เห็นเงินแก้ปัญหาเป็นเห็นความสุขดังนั้นนักศึกษา ที่ร่วมกิจกรรมกับศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงถือว่าเป็นประสบการณ์ตรง อย่างหนึ่งที่นักศึกษาจะต้องนำไปใช้ปฏิบัติในชีวิตประจำวันในวันข้างหน้าต่อไป
อยู่อย่างพอเพียง
วันนี้
ใกล้ตัวความสุขยังมี
นักศึกษากศน. อำเภอเมืองพัทลุง จะไปเข้าค่ายโครงการเรียนรู้วิถีชีวิตแบบพอเพียง
อยู่อย่างพอดี
ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง บ้านควนขุด หมู่ที่ สิบห้า ตำบลควนมะพร้าว อำเภอเมือง จังหวัดพัทลุงค่ะ ค่ายเรียนรู้วิถีชีวิตแบบพอเพียง จึงเกิดขึ้นภายใต้หลักสูตรการเรียนรู้ที่มีคณะครูร่วมกับปราชญ์ชาวบ้าน ร่วมกันวางหลักสูตรการเรียนรู้ร่วมกัน กิจกรรมประกอบด้วย ฐานที่หนึ่ง การทำปุ๋ยหมักชีวภาพ โดยมีผู้ใหญ่สมศักดิ์ทองใส เป็นวิทยากรให้ความรู้ นักศึกษาได้เรียนรู้ขั้นตอนการทำปุ๋ยหมัก ด้วยการลงมือทำอย่างละเอียดเป็นขั้นเป็นตอน
กลับมาเอนกายซบลงแนบอุ่นไอดิน สู่ความเคยชิน
ประทับใจฐานนี้มากครับ มันทำให้ผมคิดได้ว่าเศษอาหาร เศษใบไม้ที่พวกเราทิ้งไว้ ทุกวันนี้มันมีประโยชน์มากครับ
ฐานที่สอง การปลูกผักปลอดสารพิษ โดยมีคุณอบอารีรักษ์เป็นวิทยากรให้ความรู้ นักศึกษาได้ลงมือปลูกผักปลอดสารพิษกันจริงๆ โดยเริ่มต้นจากรู้จักสภาพดิน รู้จักพันธุ์ผักที่จะมาปลูก การลงมือเตรียมดิน และการลงมือปลูกผักกันจริงๆ
ค่ะ ปกติที่บ้านของหนูนะคะ พ่อกับแม่จะซื้อผักมาจากตลาดมาทำกับข้าวให้หนูกิน แล้วก็หลังจากกลับจากค่ายนี้หนูขอสัญญาว่าหนูจะกลับไปบอกพ่อกับแม่ ให้ช่วยกันปลูกผักที่บ้าน เพื่อจะได้ผักปลอดสารพิษมากินกันในครอบครัวค่ะ
พอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดี
เรา ทำอาหารก่อนว่านะทำอาหารกบอาหารปลา อาหารไก่
ฐานที่สาม เป็นการเลี้ยงสัตว์อินทรีย์ โดยปราชญ์ชาวบ้านนั่นก็คือคุณลุงสมนึกทองใส เป็นอีกฐานเรียนรู้หนึ่งที่นักศึกษาได้ เลี้ยงสัตว์อินทรีย์ โดยมีปราชญ์ชาวบ้านให้คำแนะนำในการเลี้ยงสัตว์ ผสมอาหารสัตว์กันอย่างใกล้ชิดและเป็นกันเอง
ที่บ้านผมเลี้ยงไก่ครับตั้งไก่บ้านไก่จนไก่ไก่วันนี้ผมมีวิชาแล้วครับวิชาทำอาหารไก่ไก่จ๋าเรากินอาหารฝีมือผมนะ
ฐานที่สี่ การทำไข่เค็มสมุนไพร โดยมีคุณรื่นทองใส เป็นวิทยากรให้ความรู้ วันนี้นักศึกษาได้เรียนรู้และลงมือถนอมอาหาร นั่นก็คือการทำไข่เค็มสมุนไพรจากวัตถุธรรมชาติ ทั้งสะอาด ปลอดภัย และแสนอร่อยกันค่ะ
คุณหรือใครๆก็ทำได้ รับรองอร่อยราคาดีหนูรับประกันค่ะ
ฐานที่ห้า เป็นฐานขยายพันธุ์พืช เช่น การตอนกิ่งมะนาว ตอนต้นไผ่ โดยมีคุณสุดใจขุนทอง เป็นวิทยากรให้ความรู้ นักศึกษาได้เรียนรู้และลงมือตอนกิ่งมะนาว จากปราชญ์ที่มีความชำนาญ ถึงแม้ว่าอากาศวันนี้จะร้อนสักหน่อย แต่เพื่อฝึกวิทยายุทธ นักศึกษากศน.ของเราสู้ค่ะ
ใกล้ตัวความสุขยังมี
ค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่นักศึกษากศนของเรานะคะ จะมา เกี่ยวข้าวจริง ๆ แล้วนะคะ เป็นการปฏิบัติลงมือทำอย่างจริงแล้วนะคะ เมื่อกี้เมื่อสักครู่ก็เราได้เรียนรู้จากคุณลุงนะคะ ในการวิธีเกี่ยวข้าวนะคะ และตอนนี้นักศึกษากศนของเราก็เกี่ยวข้าวลงมือเกี่ยวข้าวแล้วค่ะ
อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน ที่คนเจ ได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ
เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยค่ะ
ตัดยากไหมตัดข้าวค่ะ
ก็ไม่ยากค่ะค่ะ ถ้าคุณตัดเป็นนะคะ พอดีว่าบ้านที่บ้านทำนาค่ะเคยเลยตัดเป็นดำเป็นด้วยนะคะ
การเกี่ยวข้าวครั้งนี้คะ
ก็รู้สึกดีนะเป็นครั้งแรกที่ของชีวิตนะที่เพิ่งได้ทำดีใจอะ
ภูมิใจไหมคะ
ภูมิใจอะ
เดี๋ยวกลับไปนี่เกี่ยวช่วยแม่เกี่ยวข้าวได้เลยไหม
ว่าอย่างนั้นนะ
นั่นก็คือสิ่งที่นักศึกษากศนรู้สึก หลังจากที่ได้เรียนรู้การทำนาแบบอินทรีย์ และร่วมลงมือกันเกี่ยวข้าว โดยมีผู้ใหญ่สมศักดิ์ทองใส และปราชญ์ชาวบ้านคนอื่นๆ คอยแนะนำให้ความรู้ในการเกี่ยวข้าวกันอย่างสนุกสนาน
คะเกี่ยวข้าววันนี้
วันนี้นะคะเป็นครั้งแรกของชีวิตเลยที่ลงนาข้าวนะคะตั้งแต่เกิดวันนี้นะคะรู้สึกว่ามันมีความสุขมันมีบอกไม่ถูกอะค่ะความรู้สึกเห็นมันเห็นรวงข้าวสีเหลืองทองแล้วมันมันรู้สึกว่าเนี่ยนะกว่าที่เราจะได้มาสักเม็ดแล้วมันยากลำบากขนาดไหนนะคะ วันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่ได้ลงมาสัมผัสจริงๆนะคะ รู้สึกตื่นเต้นและมีความสุขมากๆนะคะ
อยู่อย่างพอ
กิจกรรมครั้งนี้นักศึกษาจะตระหนักถึงความพอเพียง ในการดำรงชีวิต ตามแนวทางการพัฒนาบนพื้นฐานทางสายกลางและความไม่ประมาท คำนึงถึงความพอประมาณความมีเหตุผล การสร้างภูมิคุ้มกันในตัวเองตลอดจนใช้ความรู้ และคุณธรรมเป็นพื้นฐานในการดำรงชีวิต อย่างมีสติ มีปัญญาและความเพียรซึ่งจะนำไปสู่ความสุข ในการดำเนินชีวิตอย่างแท้จริง
ครั้งแรกที่หนูได้มาเขาได้สอนให้หนูรู้จักเกี่ยวกับรูรั่วหรือว่ารายจ่ายในชีวิตของเราในทุกๆวันนะคะ และหนูก็ได้รู้ถึงวิธีการที่จะอุดรูรั่วเหล่านั้นก็คือการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้นะคะสอนให้หนูได้ทำเกษตรแบบเศรษฐกิจพอเพียง อย่างเช่น การทำนาเกี่ยวข้าว การเลี้ยงเป็ด การทำไข่เค็ม การทำอาหารสัตว์ แล้วก็การปลูก พืชปลูกผักแบบปลอดสารพิษนะคะ หนูขอขอบคุณสำหรับค่ายครั้งนี้มากค่ะ ประทับใจมากจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
แค่มีคำว่าพอก็สุขเกินใคร